สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับวันนี้พาทุกท่านมาดูโคมไฟที่ คุ้มค่ามากที่สุดอีกตัวหนึ่งครับคุ้มค่ายังไงนะครับเดี๋ยวตามผมมาดู ใครที่คิดจะซื้อโคมไฟใต้น้ำสระว่ายน้ำแบบใหม่นะครับที่กำลังนิยมอยู่นะครับ ทุกวันนี้นิยมเป็นแบบสลิมแบบอย่างนี้นะครับแบบสลิมบางๆแบบอย่างนี้ครับ นะครับบางเฉียบนะครับเนี่ยเราดูสลิมเลยบางๆเลย นะครับบางเฉียบเลยนะครับนะ ให้ดู ตัวนี้นะครับนะ ตัวนี้มีมาพร้อมข้อดีนะครับนอกจากบางแล้วเนี่ยบางตัวการติดตั้งเข้ากับตัวท่อในผนังเนี่ย จะติดตั้งยากบางตัวจะเป็นนูนๆบางตัวจะไม่แข็งแรงเวลาติดเข้าไปแล้วเนี่ยยึดได้อยู่ไม่นานก็จะหลุดนะครับตัวนี้มีมาให้ด้วยก็คือตัวนี้จะเป็นต่อตรงเกลียวนอกนะครับ3 กับ 4 นิ้วที่ติดมากับโคมเลยนะครับแล้วก็ส่วนที่ให้มาด้วยก็คือ ตัวต่อตรงเกลียวใน3 กับ 4 นิ้วนะครับเพื่อที่จะขันเข้าง่ายๆแบบนี้แน่นอนครับตัวนี้แข็งแรงทนทานไม่ต้องยึดน็อตใดๆเลยนะครับเวลาใช้งานนะครับนี่คือข้อดีของโคมไฟตัวนี้ เลือกซื้อโคมไฟแบบสลิมแบบอย่างนี้แล้วมีตัวที่ ยึดกับท่อได้ง่ายๆ3 กับ 4 นิ้วซึ่งเป็นท่อที่นิยมใช้ตัวนี้ครับตอบโจทย์มาก นะครับเลือกโคมไฟใหม่ต้องเลือกแบบติดตั้งง่ายๆแบบนี้ง่ายไม่พอต้องกำลังวัตต์สูงคุ้มค่าและอายุของหลอด LED ก็อยู่ได้นาน นะครับตัวนี้กำลังวัตต์สูงถึง 24 วัตต์นะครับ24 วัตต์เป็นโคมไฟหน้าประมาณ 28 เซนนะครับหน้าใหญ่กำลังวัตต์สูงต้อง หลอด LED มันเยอะก็ต้องใหญ่แบบนี้นะครับสวยๆเลยครับบางเฉียบ สวยไม่พอบางไม่พอติดตั้งง่ายไม่พอกำลังวัตต์สูงด้วยกำลังวัตต์สูงแล้วไม่พอ นะครับยังต้องมี ข้อดีเพิ่มมากมายตัวการติดตั้งง่ายแล้วนะครับก็ยังมีตัว voltage supply ตัวนี้เป็นไฟ DC นะครับเป็นไฟ DC ข้อดีของโคมไฟรุ่นนี้ Laswim นะครับ Laswim PT Series นะครับข้อดีก็คือ voltage supply ของไฟทุกรุ่นเลยที่เป็นตระกูล PT เนี่ย 12-24 โวลต์ DC หมายความว่าเราสามารถจ่ายโวลต์ที่สูงกว่าโคมไฟปกติได้ มีข้อดียังไงโดยเฉพาะโคมไฟ DC ถ้าเราจ่ายโวลต์ต่ำเวลาไปถึงปลายทางเนี่ยบางทีโวลต์มันตกลงมาไฟไม่สว่างกรณีที่เดินไกลแต่ตัวนี้ครับจะใช้ 24 โวลต์ก็ได้หรือ 12 โวลต์ก็ได้เป็นทางเลือกครับ ตัวนี้ถ้าเป็น PT Series ก็จะเป็นหน้า ABS แบบนี้นะครับแล้วก็หน้าตาเหมือนกันเลยแต่เป็นสแตนเลสบางเฉียบเหมือนกันสแตนเลสครับมีตัว Connector ที่เป็น 3/4 นิ้วเหมือนกันบางเฉียบแล้วก็มีตัว fitting ที่เป็น 3/4 นิ้วเกลียวในมาให้ด้วยนะครับบางเฉียบแบบนี้สวยๆครับ Laswim PTS Series นะครับให้ดูโมเดลดูโลโก้นะครับเพิ่มเติม นะครับแบบนี้เลยด้านหลังนะครับให้ดูนะ ตัวนี้สวยงามบางเฉียบ slim นะครับนะติดตั้งก็ง่ายยึดได้แข็งแรงทนทานนอกจากเท่านี้ไม่พอนะครับโคมไฟตัวนี้ยังสามารถที่จะติดตั้งกับเบ้าพา56ได้ด้วยนะครับผมลองต่อเบ้าพา56ให้ครับเบ้าพา56ก็คือไฟ300วัตต์ในตำนานนะครับเนี่ยนี่ผมต่อให้ดูแล้วอุปกรณ์ที่มีมาด้วยนะครับก็จะเป็นพวกนี้นะครับอุปกรณ์เป็นชุดคิดนะครับพร้อมทั้งน็อตยึดนะครับ ตัวนี้นะครับ ประกอบเข้าไปเสร็จก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ครับนะประกอบเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ ก็ยึดเพื่อที่จะต่อเข้ากับโคม 300 วัตต์ได้เลยนะครับนะตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะลองประกอบไปให้ดูพร้อมกันกับเปิดให้ test แสงให้ดูมีอยู่3นะครับแสงด้วยกันมีแสง warm white cool white แล้วก็ RGB วันนี้จะ test ให้ดูนะครับเป็น RGB นะครับก็คือโคมไฟสีนะครับประกอบเข้าไปนะครับน็อตที่ให้มาด้วยถ้ายึดกับเบ้าผา56ต้องใช้น็อตนะครับต้องใช้น็อตยึดแต่ถ้าติดตั้งใหม่ไม่ได้ใช้เบ้าไม่ต้องใช้น็อตครับหมุนเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับง่ายๆวิธีการติดตั้งง่ายมากก่อนที่จะจบคลิปเดี๋ยวเราไปดูนะครับแสงนะครับเวลาต่อการใช้งานนะครับไฟ DC แต่ตัวนี้เป็น2 คอนะครับ RGB แบบ2 คอนะครับต่อใช้งานนะครับก็ต้องต่อเข้ากับตัว เขาเรียกว่าเป็นชุดรีโมทคอนโทรลครับของ Laswim ตัวนี้นะครับง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับถ้าเราจะกดผ่านตัว panel ตัวนี้ก็กด on นะครับ โคมไฟก็จะเปลี่ยนสีนะครับไปตามโหมดสีได้เลยนะครับเวลาเราจะ change เปลี่ยนสีนะครับก็กดที่ตัวโหมดนะครับตัวโหมดตัวนี้นะครับกดที่ตัวโหมดนะครับเปลี่ยนสี นะเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับ หรือเราจะใช้ที่ตัว รีโมทก็ได้นะครับให้ดูรีโมทนะครับนี่คือตัว รีโมทคอนโทรลนะครับเราจะใช้กดที่โหมดนะครับกดที่โหมดตัวนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนสีนะครับต่อใช้งานง่ายๆนะครับตัวโคมไฟตัวนี้นะครับ24 วัตต์นะครับถ้าเราใช้สักในสระเราใช้สัก6โคม24คูณ6นะครับก็ใช้หม้อแปลง ประมาณเป็น144 วัตต์ก็ใช้หม้อแปลง DC สัก160 วัตต์ก็ได้นะครับนะตัวนี้ยกตัวอย่างนะครับนี่ต่อให้ดูนะครับเป็น12 โวลต์นะครับสว่างสว่างตัวนี้ครับ โคมไฟที่มีหน้าที่เป็นพลาสติกเคลือบสีฟ้าๆแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นแค่พลาสติกเคลือบนะครับเพื่อไม่ให้เกิดรอยจริงๆโคมไฟก็จะเป็นนะครับสีใสๆแบบนี้นะครับเวลาใช้งานก็ลอกหน้าตัวพลาสติกนี้ออกนะครับ สวยๆเลยครับบางเฉียบ slim นะครับแต่เป็น ABS ที่แข็งแรงนะครับพร้อมกับยึดนะครับตัวที่ยึดนะครับ ตัวต่อเป็น connector เกลียว 3/4 นิ้ว ต่อใช้งานได้อย่างแข็งแรงง่ายๆนะครับ Laswim ชุดนี้ครับ PT Series แล้วก็ PTS Series นะครับ 2 ตัวนี้ที่บางเฉียบกำลังวัตต์สูงที่สุด 24 วัตต์นะครับ ตัวนี้มาพร้อมข้อดีหลายอย่างเลย แต่ราคานะครับ คุณภาพดีๆแบบนี้มาพร้อมราคาที่ย่อมเยาเกินตัวเขานะครับ สว่างมากใช้งานได้ดี อายุของ LED ยาวนาน สามารถ supply voltage ได้ 12 ถึง 24 โวลต์นะครับ มี connector การต่อกับท่อ 3/4 นิ้วมาง่ายๆ พร้อมกับนั้นนะครับ ใครที่มีไฟเบ้าพา56 อยู่ต้องการที่จะใช้กับเบ้าเดิม มีชุด kit ที่จะต่อกับเบ้าพา56 มาด้วย นี่คือความสุดยอดของโคมไฟตัวนี้ครับ Laswim PT Series และก็ PTS Series พบกันในหน้าเว็บไซต์ Winwin Pool Shop ครับ วันนี้ผมพิชาจากลาไปก่อน ติดตามตอนต่อไปกับโคมไฟตัวใหม่ๆ ที่เข้ามาเติมเต็มในวงการ พร้อมถึงอุปกรณ์สระว่ายน้ำตัวใหม่ๆครับ วันนี้ผมพิชาจากลาไปก่อน สวัสดีครับ